สบายดีกราบทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงปานาอาเบิดทุกท่านนะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศด้วยจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สบายดี สองสาวลาวเซโน
เซโน สองสลาเซโนเนาะพี่น้องเนาะ
แมน
ซึ่งมื้อนี้เนาะพวกเราก็จะมาเฮ็ดคลิป
ยักษ์สั้นคือเก่านะพี่น้อง
reaction คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมากำลังเมฆอีกคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็เนาะ จะมาเฮ็ดคลิป reaction เกี่ยวกับเรื่องราว ทางฝั่งไทยคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะจะมา reaction อ่ายี่สิบเอ็ดสิ่งเนาะที่ติดอันดับโลกของประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะแต่ก่อนจะไปหาชมคลิปเนาะก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และ อ่าสนับสนุนสองสาวเซโนด้วยการบอกคำโฆษณาด้วยพี่น้องโดยสาวภาก็ต้องขอขอบคุณคลิปต้นฉบับออกมาเลยจ้า สำหรับ พี เอฟ ซี ท่านใดที่อยากรับชมคลิปต้นฉบับเนาะสามารถไปดูได้ที่ใต้โพสต์นะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสาวภาจะไปลิงก์เอาไว้ เอาไว้นะพี่น้อง ออนไลน์ก็ย้ายห่างนะพี่น้องเนาะน้องเมฆเอาเป็นว่าเขาไปหาชมคลิปผ่านการกันเลย
แมน พร้อมๆกันเลยนะพี่น้อง แมน
<laughs> ผ่านการ reaction มาบอกกันเลยนะพี่น้องเนาะ
แมน
ไปกันเลย
<laughs>
คุณเคยสงสัยไหมครับว่าประเทศไทยของเรามีอะไรติดอันดับต้นๆของโลกบ้าง และวันนี้ผมก็ได้ไปศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลมา ได้พบว่ามีหลายอย่างที่น่าตกใจมาก มีทั้งด้านดี ด้านแย่ และด้านแปลกๆ โดยวันนี้ผมจะมาสรุปทั้ง ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ผมพอจะหามาได้ มาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ โดยผมจะเลือกสิ่งที่ประเทศไทยติดหนึ่งในสิบอันดับแรกของโลกเท่านั้น เอาล่ะ เรามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลย ถ้าถามถึงสะพานที่ยาวที่สุดในประเทศไทย
เริ่มกันเลยนะพี่น้องเนาะ
ทุกคนคงจะนึกถึงถนนเลียบชายฝั่งชลบุรีที่มีความยาวรวม เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด กิโลเมตร แต่จริงๆแล้วถ้าถามถึงสะพานที่ยาวที่สุดในโลก สะพานนั้นคือทางด่วนบางนาหรือบางนาเอ็กเพรสเวย์ที่มีความยาวมากกว่า ห้าสิบสามจุดเก้ากิโลเมตรและได้รับการบันทึกว่าเป็นสะพานถนนที่ยาวที่สุดในโลกในปี
คักนะพี่น้อง
สองพัน ถึง สองพันสี่ จาก Guinness World Record แต่ปัจจุบันสะพานแห่งนี้ได้ตกไปอยู่ที่อันดับที่ เจ็ด โดยเสียแชมป์ให้กับประเทศจีน ฮ่องกง และไต้หวันนั่นเอง สอง หลายๆคนที่เดินทางไปแถวแยกเกียรติกาย
อืม
ก็คงสงสัยว่าเขากำลังก่อสร้างอะไรกันอยู่ ห้างสรรพสินค้าหรือวัดกันแน่
อืม <laughs>
แต่จริงๆแล้วมันคืออาคารรัฐสภาแห่งใหม่ โดยมีชื่อว่าสัปปยสภาสถาน
อืม
หมายถึง สภาที่มีความสงบ ร่มเย็น สบาย โดยสภาแห่งนี้มีความสูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดห้าหก เมตร มีพื้นที่อาคารมากถึง สี่แสนสองหมื่นสี่พัน ตารางเมตร แต่เมื่อสร้างเสร็จ
โอ้พี่น้อง
จะกลายเป็นอาคารรัฐสภาที่ใหญ่ที่สุดในโลก
สูง
แทนรัฐสภาแห่งโรมาเนียทันที
อ๋อ
และด้วยงบก่อสร้างอาคารสูงถึง สองหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท ทำให้อาคารแห่งนี้เป็นหนึ่งในสิ่งปลูกสร้างที่แพงที่สุดในประเทศไทยด้วยเช่นกัน สาม ถ้าให้ทุกคนลองนึกถึงว่าอาคารอะไรใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และใหญ่กว่าอาคารรัฐสภา ทุกคนคงนึกถึงอาคารผู้โดยสารสนามบินสุวรรณภูมิ ที่มีความใหญ่ถึงห้าแสนหกหมื่นสามพัน
อืม
ตารางเมตร แต่ไม่ใช่ครับอาคารนั้นคือเซ็นทรัลเวิลด์
ว้าว อ้าว
โดยรวมพื้นที่ส่วนของโรงแรมอาคาร
อืม
บ่แม่นเนาะพี่น้อง
สำนักงานแล้วจะมีพื้นที่มากถึง แปดแสนห้าหมื่น ตารางเมตร หรือใหญ่กว่าอาคารรัฐสภาเกือบถึง สอง เท่า และเป็นอาคารที่มีพื้นที่ต่อชั้นมากเป็นอันดับที่ สี่ ของโลก บอกได้เลย สอง คำว่าใหญ่และลงบ่อยมาก สี่
งามเนาะ
และท่านคงทราบดีว่ากรุงเทพคือหนึ่งในสุดยอดมหานครของโลกที่มีสิ่งปลูกสร้างใหญ่โต
แม่นนะพี่น้องโคตรงามน่ะ
และมีตึกสูงกาฟ้ามากมาย นั่นทำให้กรุงเทพมหานครมีตึกสูงเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ
ว้าว
เมตรมากเป็นอันดับที่ เจ็ด ของโลก โดยมีทั้งหมดมากถึง
ตึกเมฆ
หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดตึกและอัตราการเติบโตของตึกในกรุงเทพมหานคร
แม่ถูกอยู่พี่น้อง
ก็เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณทุกปีด้วยเช่นกัน
อันดับเจ็ด
ห้า ไทยถือเป็นประเทศที่เหมาะสมในการเริ่มต้นธุรกิจมากที่สุดในโลก
อันดับห้านะพี่น้อง
โดยการเริ่มต้นทำธุรกิจในไทย ใช้เวลาเพียง หก วันกับอีก ห้า ขั้นตอนที่ไม่ซับซ้อนและยังมีค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมที่ต่ำกว่าประเทศอื่นๆ ไม่แปลกที่กรุงเทพเราจะมีตึกสูงผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ด หก เป็นประเทศที่น่าสนใจไปเรียนต่อมากที่สุดเป็นอันดับ สาม ของโลก โดยผลสำรวจนี้ไทยถือเป็นหนึ่งในประเทศเดียวในเอเชียที่ติดท็อป สิบ โดยเหตุผลส่วนใหญ่มองว่าการศึกษาต่อไทยนั้นมีค่าใช้จ่ายต่ำกว่าประเทศอื่นๆเป็นอย่างมาก ทั้งค่าครองชีพ ค่าเล่าเรียน และคุณภาพการศึกษาอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน เจ็ด เมื่อพูดถึงค่าครองชีพแล้วสิ่งที่ทำให้ไทยเหนือกว่าประเทศอื่นเป็นอย่างมากคือ
เจ็ดเลยพี่น้อง
เจ็ด
ในประเทศไทยมีราคายาถูกกว่าราคาเฉลี่ยของโลกถึง เก้าสิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ไทยคือประเทศที่มีราคายาราคาถูกที่สุดในโลก
ยอดนะพี่น้อง
ซึ่งผมหมายถึงยารักษาโรคอะนะ
ถูกที่สุดในโลกนะพี่น้องเนาะ
แปด ระบบสุขภาพที่ดีที่สุดอันดับ หก ของโลก โดยปัจจัยหลักมาจากการที่คนไทยส่วนใหญ่สามารถเข้าถึงการรักษาที่มีคุณภาพได้ในราคาที่ต่ำ และบุคลากรด้านสาธารณสุขที่มีคุณภาพ เก้า จากข้อมูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่าไทยส่งออกข้าวถึง ห้าจุดเจ็ดสอง ล้านตัน และกลายเป็นประเทศที่ส่งออกข้าวมากที่สุดอันดับ สาม ของโลก โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองไทยผลิตข้าวได้ถึง
อันดับสามของโลกเลยนะพี่น้องเนาะ
สามสิบสอง ล้านตัน แบ่งเป็นข้าวนาปี ยี่สิบสี่จุดสาม ล้านตัน ข้าวนาปรัง เจ็ดจุดเจ็ด ล้านตัน ถึงจะเสียแชมป์ให้กับอินเดียและเวียดนาม ยังไงข้าวหอมมะลิไทยก็ยังเป็นข้าว
ไหลเลย
<laughs>
ที่อร่อยที่สุดในโลกอยู่ดี
คนไร้แบบมีสาเหตุพี่น้อง
สิบ ไทยอันดับหนึ่งอินเทอร์เน็ตบ้านที่แรงที่สุด
สิบไปเถอะเนาะ
แม่น
ในโลก ในปี สองพันยี่สิบ
โอ้
สามร้อยแปด เมกะบิต per second ซึ่งไม่แปลกใจที่อินเทอร์เน็ตบ้านไทยจะเร็วแรงได้ขนาดนี้ โดยปัจจัยหลักๆมาจากการแข่งขันของ สาม เจ้าตลาดกันอย่างบ้าคลั่ง อีกทั้งการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตของคนไทยที่เพิ่มมากขึ้น ขณะที่อินเทอร์เน็ตมือถือไทย ความเร็วอยู่อันดับที่ สามสิบสาม ของโลก มีความเร็วเฉลี่ยในการดาวน์โหลดที่ ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะบิต per second ซึ่งถือว่ายังห่างจากเน็ตบ้านอยู่ สิบเอ็ด คนไทยใช้อินเทอร์เน็ตต่อวันนานเป็นอันดับ ห้า ของโลก โดยเฉลี่ยอยู่ที่
สิบเอ็ด
เก้า ชั่วโมง หนึ่ง นาที โดยอันดับที่ หนึ่ง คือประเทศฟิลิปปินส์ อยู่ที่ เก้า ชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีต่อวัน ซึ่งเวลาห่างกันไม่มาก เรียกได้ว่านี่คือปัจจัยที่ ห้า ของคนไทยเลยก็ว่าได้ สิบสอง คนไทยเล่นเกมคอนโซล เฉลี่ยนานที่สุดในโลก หนึ่งจุดสี่สาม ชั่วโมงต่อวัน
อ๋อ
สิบสาม คนไทยใช้มือถือช้อปปิ้งออนไลน์มากเป็นอันดับ สอง ของโลก สิบสี่
สองพี่น้อง
อ๋ออันดับสองเนาะ
คนไทยใช้เวลาในเว็บ Pornhub มากที่สุดในโลก
แม่น
โดยเวลาเฉลี่ยคือสิบเอ็ดนาที
อ๋ออันดับหนึ่ง
ยี่สิบเอ็ดวินาที
โอ้ไทยอันดับหนึ่งพี่น้อง
และในอนาคตอาจจะไม่มีประเทศไทยติดอันดับนี้แล้ว เพราะกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้ทำการบล็อกเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อ้าว
สิบห้ากรุงเทพคือเมืองที่มีนักท่องเที่ยวมาเยือนมากที่สุดในโลก
คือสร้างว่าแต่พี่น้อง
ในปีพ.ศ. สองพั พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จำนวนมากถึง ยี่สิบสาม ล้านคน โดยคนกลุ่มหลักที่มาเยือนกรุงเทพมหานคร คือชาวจีนแผ่นดินใหญ่ด้วยอัตรา สามสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ตามด้วยชาวญี่ปุ่นที่อัตรา เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ชาวเกาหลีใต้ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากจำนวนทั้งหมด และทำให้ไทยมีรายได้จากการท่องเที่ยวเป็นอันดับ สี่ ของโลก สิบหก ประเทศไทยมีวันหยุดราชการมากที่สุดเป็นอันดับ เจ็ด ของโลก โดยมีวันหยุดราชการทั้งหมด ยี่สิบเก้า วัน เท่าเขตปกครองพิเศษมาเก๊า หลังจากที่ฟังเรื่องดีๆมาเยอะแล้ว มาฟังเรื่องแย่ๆกันบ้างครับ บอกเลยว่าไทยเราก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน สิบเจ็ด ไทยเป็นประเทศที่สร้างขยะพลาสติกต่อประชากรมากเป็นอันดับ ห้า ของโลก โดยเฉลี่ยต่อคนอยู่ที่ เจ็ดสิบ กิโลกรัมต่อปี ถ้าอยากให้เห็นภาพว่าเยอะแค่ไหน ลองเอา เจ็ดสิบ กิโลกรัมคูณด้วยประชากรทั้งหมดในประเทศไทย นั่นคือน้ำหนักขยะที่เราสร้างกันต่อปี ซึ่งสูงที่สุดในอาเซียนด้วยกันเสียอีก สิบแปด ประเทศที่ค่ารถไฟฟ้าแพงที่สุดในโลก ประเทศไทยมีค่ารถไฟฟ้าแพงที่สุดในโลก เฉลี่ยราคาต่อกิโลเมตร แซงประเทศอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนในด้านค่าโดยสารเมื่อเทียบกับค่าแรงขั้นต่ำ ประเทศไทยแพงกว่าประเทศอื่นแบบขาดลอย และมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นเรื่อยๆทุกปี สิบเก้า ประเทศไทยคือประเทศที่ตายจากอุบัติเหตุมากที่สุดเป็นอันดับสองของโลก โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีคนตายจากอุบัติเหตุถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ราย และบาดเจ็บมากถึงหนึ่งล้านหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด
อ๋อพี่น้อง
ราย ฟังไม่ผิดหรอกครับ บาดเจ็บ หนึ่ง ล้านคนใน หนึ่ง ปี และทุกๆวันเฉลี่ยจะมีคนตาย สี่สิบสาม คนต่อวัน และบาดเจ็บกว่า สองพันเจ็ดร้อย คนต่อวัน ส่วนเมืองที่มีคนตายมากที่สุดคือกรุงเทพมหานคร โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีคนตายแค่ในกรุงเทพจังหวัดเดียว สูงถึง เก้าร้อยยี่สิบสี่ ราย บาดเจ็บอีกกว่าแสนรายต่อปี
อืม
และเมื่อเทียบกับเมืองออสโล
เก้าร้อยยี่สิบสี่ล้าน
เมืองหลวงของประเทศนอร์เวย์ ถือเป็นเมืองที่เป็นมิตรกับผู้ใช้ถนนมากที่สุดในโลก มีคนตายจากอุบัติเหตุบนถนนเพียง หนึ่ง รายต่อปี จากเหตุขับรถพุ่งชนรั้ว ยี่สิบ หลายคนคงเคยได้ยินว่ากรุงเทพคือเมืองที่รถติดที่สุดในโลก แต่ปัจจุบันกรุงเทพอยู่ที่อันดับที่ สิบ ของโลก โดยเฉลี่ยจะเสียเวลาบนท้องถนนตลอดทั้งปีอยู่ที่ เจ็ด วันกับอีก สิบเอ็ด ชั่วโมง ฟังดูเวลาอาจจะดีขึ้นกว่าเก่าไม่มาก ใช่แล้วครับ ที่อันดับหลุดมาอยู่ที่อันดับที่ สิบ เพราะหลายประเทศรถติดแซงเราไปแล้วนั่นเอง แต่เวลาเราแทบจะไม่ลดลงเลย ยี่สิบเอ็ด ไทยอันดับที่ สี่ ของโลกที่มีรัฐประหารมากที่สุดในโลก ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ครั้ง แบ่งเป็นรัฐประหารสำเร็จ สิบสาม ครั้ง และไม่สำเร็จ แปด ครั้ง ก็จบกันไปแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าประเทศไทยถือว่ามาครบด้านดีด้านแย่และด้านแปลกๆ อันไหนดีก็ชื่นชม อันไหนไม่ดีก็ช่วยกันผลักดันพัฒนาต่อไปครับ ถ้ามีอันดับไหนที่เราตกหล่น สามารถเม้นเพิ่มเติม บอกเราได้เลยนะครับ เพื่อเราจะได้ทำ อี พี สอง ถัดไป ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ก็ได้จบไปแล้วเนาะพี่น้องการรับชมคลิปอ่า ยี่สิบเอ็ดสิ่งหรือว่ายี่สิบเอ็ดสิ่งเนาะที่อ่าติดอันดับโลกของประเทศไทยนะพี่น้องเนาะก็มีทั้งสิ่งที่ด้านดีแล้วก็ด้านเสียนะพี่น้องเนาะซึ่งด้านดีก็หลายกว่านะพี่น้องเนาะด้านด้านด้านเสียก็มีแต่สี่ สี่ห้าอันเนี่ยแหละพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะก็ถือว่าเป็นคลิปที่ให้ความรู้เนาะพี่น้องเนาะก็ ต้องขอขอบคุณคลิปต้นฉบับหลายเด้อที่แบบว่านำเรื่องราวดีๆเนาะมาแชร์ให้พวกเราได้รับชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะสมุภากาสิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้องก็ต้องขอขอบคุณ พี เอฟ ซี เบิร์ทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องสองสาวลาว เชโน และ บ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะขอขอบคุณหลายๆเด้อ สำหรับคลิปนี้สมุภาและน้องเมฆขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง และขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายได้
สบายดี บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบาย <laughs>